สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็มีเหรียญวัตถุมงคลนะครับ มาให้ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเหรียญวัตถุมงคลในวันนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญของเศรษฐีนวโกฏินะครับ เนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพระเศรษฐีนวโกฏิแบบนี้นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเขียนว่าเศรษฐีนวโกฏิแล้วก็เป็นยัน5แบบนี้นะครับ53นี้ก็เป็นปีพ.ศ.ที่จัดสร้างนะครับ ปี 2553 วัดคลองน้ำแดงนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับก็ได้รับการปลุกเสกโดยหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับจังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเหรียญนะครับ โดยความเชื่อนะครับว่าบูชาพระเศรษฐีนวโกฏินะครับ ก็จะให้พุทธคุณนะครับในเรื่องของโชคลาภเงินทองการค้าขายต่างๆนะครับ รวมถึงความร่มเย็นเป็นสุขในบ้านเรือนนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญที่น่าใช้บูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นพระเศรษฐีนวโกฏินะครับ ออกที่วัดคลองน้ำแดงนะครับ ปี 2553 นะครับ แบบนี้นะครับ โดยราคาการเช่าหานะครับ ในวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ยังเป็นพระหลักร้อยต้นๆนะครับ นี่นะครับ ยังเป็นพระที่ราคาไม่แพงนะครับ นี่นะครับ ถ้าทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถลองเช่าหาบูชาใช้พุทธคุณกันได้นะครับ ในเหรียญเศรษฐีนวโกฏินะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ หรือถ้าอยากจะแบ่งปันเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ไปบูชานะครับ เอกบูรพานะครับ ก็เปิดเอาไว้นะครับ เหรียญละ200 บาทนะครับ รวมจัดส่งแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นพระราคาไม่แพงนะครับร้อยต้นๆนะครับ เอกบูรพาก็เปิดแบ่งปันให้บูชาในเหรียญนี้นะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านไหนชื่นชอบนะครับ ก็สามารถแอดไลน์หรือโทรมาก็ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะทิ้งเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับนี่นะครับ มารับชมความสวยงามของตัวเหรียญนะครับ ตัวเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็นี่ครับ เป็นการแกะบล็อกออกมาได้มีความคมชัดสวยงามนะครับนี่นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับอักขระยันต์นะครับ นี่นะครับ มีความคมลึกนะครับ นี่นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ยังไม่มีการทำลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากค่านิยมก็ยังไม่สูงนะครับ เป็นพระหลักร้อยนะครับ นี่นะครับ เศรษฐีนวโกฏินะครับ แล้วก็เป็นยัน5นะครับ ตัวตรงยันนะครับ ก็ยังเห็นเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแบบนี้นะครับ ปี 53นะครับ วัดคลองน้ำแดงนะครับนี่ครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่นะครับ เป็นพระดีหลักร้อยน่าใช้พุทธคุณอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็สามารถทักมาแบ่งปันไว้บูชากันได้นะครับในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ